และนี่ก็เป็นส่วนของศูนย์การเรียนรู้ใช่ไหมฮะ อ๋อมีเห็นมีมุมหนังสือนะฮะคุณผู้ชมเอาไว้ให้อ่านให้ความรู้ อันนี้เป็นฝั่งอะไรครับเห็นมีบอร์ดนิทรรศการจัดมีกิจกรรมโครงการอะไรให้เราได้อ่านได้ศึกษาเรียนรู้กันด้วยแล้วก็เป็นการรายงานแผนการโครงการเนอะแต่ละปีทำอะไรยังไงอ๋อ และนี่ก็เป็นตู้โมเดลจำลองครับคุณผู้ชมต้องบอกว่า เป็นเขาเรียกว่าขนาดย่อมแล้วกันเนอะเป็นเครื่องจำลองนะครับว่าโรงสีข้าวที่นี่เนี่ยที่เราเห็นสาขาใหญ่ๆมันจะมีอะไรยังไงบ้างแต่อันนี้เป็นขนาดย่อมลงมา
เครื่องจำลองครับ
อย่างนี้มีแปลว่าก็มีนักศึกษาพวกนักเรียนหรือชาวบ้านมาศึกษาดูงานเยอะใช่ไหมครับ
เยอะครับนี่
ตาช่างวันนี้อ๋อที่มีบรรจุแล้วก็เป็นแบบใส่แพ็คๆไปเลยจำหน่ายอย่างนี้อ๋อโอเค
จำหน่าย ทั้งหมดทั้งมวลก็คุมด้วยตู้ control
ครับอ๋อมีตู้
ทำงานคนเดียว
control ตู้นี้ จากที่เราเก็บเข้าโรงสีไปแล้วเงี้ยครับมันมีขั้นตอนยังไงต่อไปที่จะเอาเขาเรียกว่าออกมาใช้หรือออกไปจำหน่ายอย่างเงี้ยฮะ
ครับคือหลักการของโรงสีเนี่ยคือจะแบ่งเป็นแต่ละฝ่ายยกตัวอย่างนะครับอย่างกับผมเนี่ยจะต้องดูแลฝ่ายรวบรวม
ครับ อ่าฮะ
นะสองก็ต้องมีฝ่ายผลิตสามก็ต้องมี ฝ่ายตลาดสี่ก็ต้องมี
ครับ
ฝ่ายการเงินบัญชีนะครับ
ครับ
ตอนนี้ฝ่ายรวบรวมก็จะมีฝ่ายผลิตมาเบิกวัตถุดิบตรงนี้ไปสีแต่ละวันๆนะครับว่า
ครับ อ๋อ ครับ
คุณเบิกข้าวชนิดไหนไปสี
อ๋อ
นะฮะ อย่างเช่นว่าได้รับออเดอร์มาจากตลาดเนาะ
อ่า
ว่าวันนี้ขอสั่งมะลิ105 3กระสอบเนาะแล้วก็เบิกวัตถุดิบของกับผมไปสี
อ่า อ๋อต้องมีออเดอร์สั่งมาเสร็จปุ๊บเราก็จะสีทำตามขั้นตอนตามระบบเหมือนการเบิกจ่ายปกติเนี่ยแหละแล้วก็ออกไปขาย
ใช่ครับ ครับผม ครับ แล้วไปถึงฝ่ายสีเขาก็จะถามตลาดว่าคุณต้องการข้าวคัดพิเศษไหมหรือว่าเป็นข้าวสเปคไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ่า อ่า ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รับออเดอร์จากตลาดหมดนะครับ
ครับ
สามก็ไปถึงตลาดตลาดก็ไปส่งที่ไหนอย่างเช่นตลาดของโรงสีหลักๆนี้ก็คือส่งให้กับทางโรงพยาบาลน่าน
อืม อ๋อครับ
หรือทุกโรงพยาบาลที่ทั่วจังหวัดน่านสองก็ค่ายทหารทุกค่ายท
ครับ
ี่อยู่ใน จังหวัดน่านเหมือนกันนะครับ
ครับ
โรงเรียนทุกโรงสั่งที่นี่หมดนะครับหรือถ้าเป็นถุง
อ๋อ
ซีลพิเศษหรือว่าถุงที่เป็นแบรนด์ของเราครับผม
ครับ ออกแบบมาพิเศษหน่อยครับ
เราก็ฝากขายแถว โอท็อปหรือ ห้างสรรพสินค้าที่
อ๋อ
ต้องการวัตถุดิบของเราไปขายใกล้สุดก็เราขายที่กรุงเทพนะครับโดยนำโดย
ครับ
สมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาไปวางขายที่สมาคมนะครับ
อ๋อ ครับผมอ๋อก็เลยมีขั้นตอนแบบนี้
ครับ นั้น ตรงนั้นจะเป็นใช้แบรนด์ของข้าวฮิปโป
ครับจากที่ฟังมานะคุณผู้ชมผมก็เห็นว่าจริงๆที่นี่ก็มีกระบวนการครบทุกขั้นตอนอยู่แล้วนี่ฮะถูกไหมไม่ได้ดูติดขัดอะไรเลยเพราะขั้นตอนการดูแลเครื่องจักรแล้วก็ทุกอย่างก็ดูเพียบพร้อมอยากให้ทางเราช่วยเหลืออะไรยังไงหรือที่เป็นปัญหาหลักๆของที่ชุมชนแห่งนี้ฮะ
ครับสำหรับทางโรงสีข้าวแห่งนี้นะครับก็ยังขาดเรื่อง พูดง่ายๆเนาะประสบการณ์องค์ความรู้เรื่อง
อ๋อ ครับ
ข้าวอย่างเช่นว่าการหุงต้ม
ครับ
วิธีการหุงหรือการปรับค่าอมยรสอะไรเนี้ยเพราะว่าชาวนาเขาใช้วิถีแบบชาวบ้าน
อ่ะครับ เข้าบ้านมาก่อน
ไม่มีหลักใน
อ๋อ
ความองค์ความรู้เรื่องการปฏิบัติโภชนาการอะไรเงี้ยครับ
เอาง่ายๆว่า บางคนก็มีองค์ความรู้ก็สามารถนำสินค้าหรือว่าข้าวเนี่ยไปแปรรูปไปหุงต้มไม่ดี
ครับ ครับผม
แต่ก็ยังมีอีกหลายส่วนที่ไม่ได้มีองค์ความรู้อะไรเท่าไหร่เลยก็หุงกินกันตามปกติแหละแทนที่มันจะได้ทุกอย่างมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นหรือได้คุณภาพมากขึ้น
ครับ ใช่ครับครับ
ก็มาตรงเกณฑ์ตามมาตรฐานก็เลยอยากได้ส่วนเนี้ยให้เราเข้ามาช่วยถูกไหมครับ
ครับ ครับ มาเสริมเติมแต่งให้
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเพื่อเราทราบถึงปัญหาแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวรายการก้าวไปด้วยกันกับแกปเปอร์นะครับจะติดต่อสำนักงานไปเพื่อเข้ามาช่วยเหลือหรือหาวิทยากรเนี่ยเข้ามาให้องค์ความรู้เพื่อให้แน่นอนว่าชาวบ้านทุกคนชาวบ้านที่นี่จะได้มีองค์ความรู้เท่าเทียมกัน
ครับผม
แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในสัมมาอาชีพของตัวเองเนาะแต่ที่ผมแอบทราบมาว่าที่เนี่ยมีกลุ่มแปรรูปข้าวด้วยอยู่ตรงไหนฮะ
ครับ มีครับ ต่อยอดของเราเนี่ยคือเขานำไว้บนวัตถุดิบเนี่ยไปแปรสภาพเรียบร้อยวางขายที่ศูนย์โอท็อปของเรานะครับเป็น
ครับ อ๋อ งั้นผมสามารถไปดูได้ใช่ไหม
เชิญเลยครับ
ได้นะ
ได้เลยครับ
<laughs> แต่ต้องอาศัยต้องพาผมนำไปแล้วไปทางไหนครับไปทางนู้นได้ใช่ไหม
ลงทางนี้ได้
อ่ะคุณผู้ชมครับตามมาเลยครับไป
ครับ